ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบครูธนาพรบังเกิดนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาพละศึกษาและก็พละเสริมนะคะ วันนี้เราก็จะครูก็จะมาบอกหน่อยแนวข้อสอบนะคะ การเจ็บป่วยและการตายของคนไทยนะคะ ที่เราจะสอบก็มีหน่วยการเรียนรู้ที่สี่แล้วก็หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ สถานการณ์การเจ็บป่วยและการตายของคนไทย สถานการณ์การเจ็บป่วยของคนไทย ผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยที่มารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลแล้วกลับบ้าน โดยมีพิจารณาจาก ห้า อันดับของอัตราผู้ป่วยนอก ตามกลุ่มเหตุการป่วยไม่รวมกรุงเทพมหานครนะคะ ผู้ป่วยใน ผู้ป่วยที่มารับการตรวจแล้วต้องการ ต้องการอะไรคะ ต้องการรักษาต่อที่โรงพยาบาลหรือนอนโรงพยาบาล โดยเมื่อพิจารณาจากอัตราผู้ป่วยในต่อประชากรเท่าไหร่คะ หนึ่งแสนคน จำแนกตามสาเหตุการป่วยที่สำคัญนะคะ อันนี้ก็จากตารางสาเหตุการตายที่สำคัญ สามอันดับได้แก่อะไรบ้างคะ หนึ่ง โรคมะเร็ง สอง อุบัติเหตุ และการ การอะไรคะ การตายเป็นพิษ สาม หัวใจ สาเหตุและแนวทางการป้องกันการเจ็บป่วยและการตายของคนไทย โรคทางพันธุกรรม เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของยีนและ และอะไรคะ และโครโมโซมที่เป็นตัวกำหนดลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งเมื่อมีความผิดปกติก็จะทำให้เกิดการถ่ายทอดพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปสู่ลูกโดยตรง โรคเบาหวานสาเหตุเกิดจากความผิดปกติของตับอ่อนที่ไม่สามารถผลิต ผลิตอะไรคะ ผลิตฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายได้ อาการนะคะ ปะ ปัสสาวะบ่อยและมีปริมาณมาก กระหายน้ำ ดื่มบ่อย กินจุ หิวบ่อย และอ่อนเพลีย น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว เป็นแผลเรื้อรังรักษาหาหายยาก คันตามตัวตามผิวหนังนะคะ แนวทางการป้องกันโรคเบาหวานรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบห้าหมู่ รวมทั้งผักและผลไม้เป็นประจำ สอง ลดอาหาร ประเภทแป้งน้ำตาลและไขมัน สาม ออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวตน อย่างสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้ง อย่างน้อยครั้งละ สามสิบ นาที นี้ก็ลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของโรคธาลัสซีเมีย โดยถ้าพ่อแม่เป็นพาหะก็มีโอกาสถ่ายทอดมาสู่ลูกได้ นี่ก็โรคจากการนะคะ การประกอบอาชีพ โรคหรือหรืออาการผิดปกติทางสุขภาพใดๆที่เกิดขณะทำงานหรือเป็นผลจากการทำงาน โรคตะกั่วเป็นพิษนะคะ สาเหตุร่างกายสะสมสารตะกั่วมากเกินขีดความปลอดภัย ซึ่งอาจได้รับการนะคะสูดดมการรับประทานหรือการสัมผัสตะกั่วสะสมเป็นเวลานานนะคะ อาการปวดบิดในท้องอย่างรุนแรงโดยหาสาเหตุไม่ไม่พบ ถ่ายเป็นเลือดรวมร่วมกับมีอาการท้องผูก อันนี้ก็จะเป็นอาการข้างต้นนะคะ แนวทางการป้องกัน จัดสภาพการทำงานให้ปลอดภัย เช่น สวมเสื้อคลุมป้องกันพิษตะกั่ว มีอ่างน้ำและห้องนะห้องอาบน้ำอย่างเพียงพอ มีการระบายอากาศอย่างอะไรคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ควรรับประทานอาหาร หรือสูบบุหรี่ในห้องที่มีสารตะกั่วนะคะ ในนี้ก็โรคกระเพาะนะคะ สาเหตุอาการนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนความรู้นะคะ ครูจะออกข้อสอบอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ และก็หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ โรคติดเชื้อ โรคติดเชื้ออุบัติซ้ำนะคะ โรคที่เคยเกิดขึ้นมาเป็นเวลานานแล้วกลับมาระบาดซ้ำอีก และในปัจจุบันมีอัตราการป่วยสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีอะไรบ้างคะ โรควัณโรคปอดสาเหตุเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ อาการนะคะก็จะมีไข้และไอเรื้อรังนะคะ เป็นเวเป็นเวลาเป็นเวลานานนะคะ แนวทางการป้องกันนะคะ พาบุตรหลานไปรับไปรับการฉีดวัคซีนนะคะ บี ซี จี นะคะ ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ นักเรียนคะ การบ้านก็จะอยู่ที่สมุดเล่มสีชมพูที่นักเรียนได้รับไปนะคะ นักเรียนไปทำให้เรียบร้อยนะคะ ส่งกลับครูวันที่หกนะคะ มีอะไรอัปเดตนักเรียนสามารถดูในไลน์โรงเรียนชะโอดวิทยาได้นะคะ คาบนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ